ใครอยากขย้ำเสือบ้างวันนี้ ใครอยากขย้ำเสือบ้าง วันนี้เราจะเป็นธีมสาวๆนะคะ ส่งท้ายส่งท้ายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยปีด้วยชุดเสือของเรานะคะ อันนี้เรียบร้อยไหม เรียบร้อยอยู่ ในรอบสามเดือนกลับมาแอปนี้ เห็นเสือหรือยัง เห็นเสือไหม เห็นเสือไหม ตามหนูมานะที่รักค่ะ อ่ะ ตามมานะคะที่รักค่ะ